ช็อตนี้คลิปนี้โปรมาสาธิตลูกสั้น ข้างกรีน ลูก อยู่อยู่กลาง slope เห็นไหมฮะมี slope สูงขึ้นไปอย่างนี้ แล้วมีพื้นที่ ประมาณสิบหลาถึงธงสังเกตไหมครับ slope จะเนินขึ้นไปอย่างนี้ ส่วนมากนักกอล์ฟใหม่หรือว่าไฟบีหรือว่าไม่ได้ศึกษาอะไรเลย จะสังเกตว่าจะจะไปใช้เคยชิปอะไรก็ไปใช้อันนั้นก็คือว่าบางคนไปใช้หกสิบ ห้าสิบแปด จริงๆโปรขอแนะนำว่า ให้ใช้เหล็กหน้าชันกว่านี้นึงโดยการที่เป็นเอเวทก็พอถ้าหกสิบเลยเราเล่นไม่ชำนาญเหมือนพวกมือโปรหรืออะไรเนี้ยซิงเกิลอะไรพวกเนี้ย มันจะลอดลูกใช่ไหมฮะ มีพื้นที่ปุ๊บเราก็เอาเอเวทครับโดยการเอเวทมีอะไรบ้าง รออ่าองศาห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสองแล้วแต่ที่ท่านไปหามาแต่วิธีการก็หมายความว่าการยืนชิปเห็นไหมครับ เป็น slope เราจะขึ้นตาม slope เห็นไหมครับ ลูกก็จะโด่งของมันเองเห็นไหม ขึ้นไปตามนี้ แต่โปรแนะนำเอาลูกไว้ขาขวานะครับขาขวา ชิปธรรมดาขึ้นตามเนินลูกก็จะต่ำและมีจุดตกและซึมไปหาเป้าหมายได้ง่ายมาก เพราะว่า ถ้าเราไปใช้เหล็กหน้าองศาเยอะมันจะลอดลูกโด่งมาก มันจะ สามารถเสียช็อตได้ง่ายคือมันจะลอดตอนนี้โปรแค่แค่คิดว่าแค่ low shot ก็พอคือเล่นลูกต่ำดูนะครับ เอาลูกไว้ขาขวาจับไม้สั้นหน่อย นะครับใช้ด้วยเอเวท เอเวทครับเอเวทดูนะครับยืนยืนชิปเหมือนเดิมเห็นไหม เห็นไหมมีข้อสตกนิดๆอย่าอย่าอย่าเป็นท่อนอันนี้ใหม่เลยใหม่เลยเป็นท่อนเนี่ยเป็นท่อนอันนี้ไม่ไม่ไม่ควรนะครับจะเล่นยากพออีกสักพักหนึ่งเราศึกษาดีๆมันก็จะมีข้อมือนิดๆเห็นไหมครับจะตีไปอย่างเงี้ยเคาะเข้าไปที่ลูก อย่างงัดนะครับตกไปที่ลูกเลยครับ เห็นไหมครับลูกจะมีแรง จะมี speed พุ่งเข้าหาเป้าหมายเห็นไหมฮะ น้ำหนักจะเล่นง่าย เห็นไหมครับ ดูนะครับ ตีไปตามเนินครับอย่าขึ้นตาม slope ถ้าขึ้นตาม slope ลูกจะโด่งทันทีเลยเห็นไหมฮะ ก็ลองไปลองดูครับตีตามอย่าตามเนินตีตบเข้าลูกโอเคนะครับขอบคุณมากครับ